สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นน้อง JENA เพื่อนๆ เพราะตอนนี้นะครับผมปั้นน้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าของเนี่ยยังไม่ได้ทำก็เลยจะเอามาเล่นในโหมดสามัญกันก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมเผ่าไม่ระบุครับ สมาชิกในทีมประกอบไปด้วย 1 น้อง JENA นะครับ 2 กีเลนครับ 3 roxy แล้วก็ 4 นานาชินะครับสำหรับตัว support เนี่ย JENA นะครับผมใส่เป็น sariel นะ ถือว่าเอามาช่วย buff ฝ่ายเราแล้วก็ debuff ฝ่ายศัตรูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กีเลนเป็นทามิเอลแดงแล้วก็ roxy เป็นมาเอลครับ และอาหารที่กินเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอาหารหลบหลีกนะ เพราะทีมเราเนี่ยค่าพลังไม่สูงนะครับ โอกาสที่จะเริ่มหลังมันสูงมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยกินอาหารหลบหลีกนะครับมาช่วย save ตรงจุดนี้นะสำหรับจุดเด่นของน้อง JENA นะครับก็คือเอกลักษณ์ครับ บทเพลงแห่งกำลังใจนะครับ ทุกครั้งที่ตนเองใช้ skill buff จะสามารถเพิ่มเกจไม้ตายของอัศวินพวกพ้องได้ 1 จุดยกเว้นท่าไม้ตายนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าน้อง JENA นะครับใช้ skill อันนี้จะสามารถเพิ่มเกจให้ทุกคนได้ 1 เกจนะครับ แน่นอนว่ารวมไปถึงตัวเองด้วยนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วลองทีมนี้เลยครับ 3 2 1 let's go โอเคโอ้ทีมแรกที่เจอนะครับ <laughs> เรามาเจอทีมบันจัดเต็มเลยนะ ก็มา การในมือเรามือแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนคือการน้อง JENA มาเบิลเนี่ยเอาจริงไม่ดีครับ ต้องให้เป็น roxy หรือกิเลนมาเพิ่มสักใบนะจะดีมากเลย แล้วตัวที่โดนมาของกิเลนเนี่ยเป็นน้อง diane ด้วยนะครับ
ダブルインパクト。
หลบหลีกไป เดี๋ยวผมดูก่อน ใครโดน stun เนี่ย เฮ้ยตายปะเนี่ย ไม่ตายหรอกมั้ง โอเคครับไม่ตาย ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราหยุดบันได้ตาหนึ่งนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมรวม JENA นะครับ แล้วก็ buff เลย เท่ากับว่า JENA เนี่ยเกรดเต็มแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวหวด เอาใครดี merlin แล้วกัน ผมว่า merlin น่าจะบางสุดนะครับ เอากิเลนนี่แหละหวด ไป
私が気になる？
โอเค เพิ่มเกรดฮิวกลับมาหน่อย <laughs> เหมือนฮิวไม่ค่อยขึ้นเลย แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เนี่ยที่กลัวอย่างเดียวนะ คือน้อง JENA โดน stun ก่อนนะครับ เพราะว่าติด ก้อนหินของ merlin ด้วย ซึ่งโอกาสโดน stun สูงมาก โอ้ตันแน่เลยวะไม่น่ารอด
ダブルインパクト。
เรียบร้อย stun โอเคครับหยาบมากแบบนี้ roxy ก็ตีไม่ได้ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องรวมกิเลนละ ต้องหวดไปเลยครับ แล้วก็ อีกใบหนึ่งผมเคลียร์ JENA แล้วกัน
うぬぼれるな。
โอเค
クレイジーラッシュ。
เฮ้ยเมื่อกี้พลาดอ่ะเนี่ยผมลืมว่าโดนลดเกจอยู่นะครับ โอ้โหกิเลนน่าจะบินแบบนี้ ไม่รอดแน่นอนกิเลน เอ้ยรอดเหรอเดี๋ยว <laughs> รอดเฉย โอ้จริงดิ โอเคพี่วันนะครับเกตมาถ้างั้น เดี๋ยวผมต้องไปเล่น roxy ละ buff 1เกตแล้วก็ลดเกตไปครับ เอาใครลดดีอะ roxy ดีไหม roxy ไปแล้วกัน โอเคอย่างน้อยตาหน้าเนี่ยคือเรามีเกต3ตัวเพื่อน
ウォーターボール。
โดน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ขอแค่หลุดตัวใดตัวหนึ่งโอเคหมดเลย
面倒かけないでよね。
ถอนได้ถอนไป
クレイジーラッシュ。
ไม่เข้าเพราะผมไม่ได้หวดเยอะไง มา จัดไปเพื่อนๆปิดจ็อบ JENA ก่อนเลยครับเพราะว่าสามารถถอด debuff ได้นะครับแล้วก็ เอาใครก่อนดีอะ roxy ก่อนแล้วกิเลนต้องแบบนี้ อันนี้คือถูกต้อง เรียบร้อยไหม โอเค <laughs> เรียบร้อยครับแค่ roxy ก็รู้เรื่องอะนะ double kill เรียบร้อย
敵はこれだけか。
ก็มาครับ รอบที่2นะครับโอ้โห ทำไม JENA ผมมันต้องมาเบิ้ลตลอดเลยเนี่ย <laughs> คือผมไม่อยากได้ JENA เบิ้ลไง ไม่เป็นไร ถ้างั้น เดี๋ยวผม ใช้ JENA ไป2ใบครับเอ้ย ไม่เอาดีกว่า บัฟ แล้วก็ขยับ เอ้ยเดี๋ยวยิงไป1ใบดีวะต้องยิงต้องเอ้ยไม่ต้องยิงได้ ยิงไปก็ได้
私が気になる？
โอเค คือแบบนี้เนี่ยการันตีนะครับรอบหน้า JENA เรามาแน่นอน
はあ。
อันติ สวยแล้วคือ ถ้าเรามีป้องกัน debuff เนี่ยเราไม่ต้องกลัวโดนลดเกรดของดัตเลยนะ เก็บไป ไม่สนใจอยู่แล้ว มาครับ แล้วก็เดี๋ยวรวมกิเลนเลย เอาจริงน้อง JENA นี่เอาเรื่องอยู่เพื่อนๆ <laughs> ว่า โอเคอย่างสวยนะครับแล้วประเด็นคือเราสามารถลดเกรดได้ถึง2ตัวไง ค่อนข้าง safe เลยนะมีทั้ง roxy นะครับแล้วก็ JENA ด้วย มาเก็บ stack สบายๆ ก็เดี๋ยวผมรวมกิเลนครับ แล้วก็ลดเกรดไว้ เอา roxy แล้วกัน โอเค
ウォーターボール。
โอ้โหดู roxy โคตรแรง ดูโอ้โหยังหนาเพื่อนๆคือถ้าเกิดได้ไล่ ulti ของน้อง JENA ไปแล้วอะทีมเราจะโคตรหนาเลยครับเกาะ roxy เนี่ย ดูดิ แทบไม่เข้าอ่ะ มาไม่ตายแน่นอน ไปครับ ส่งแขก ไป บินแน่นอน กีเลน เรียบร้อย
お安いご用。
โอเค
敵はこれだけか。
ก็มาครับ ตาสุดท้ายนะครับของวันนี้ จัดมาเขาได้เริ่มก่อนแบบชิวๆนะ ถือว่า ได้อยู่ครับ ตัวที่โดน mark เนี่ยคือป่าเพื่อนๆแล้วรอบนี้เนี่ยคือ roxy มาเบิ้ลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรีบเก็บ roxy เลย ควงไปควงได้ควงไป โอ้เดี๋ยวดิเขาเล็งถูกตัวแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเราไม่ตีครับเราไม่ตี อ่ะเดี๋ยวผม buff นะครับแล้วก็รวม roxy แล้วก็ขยับ1ทีแล้วกัน โอเค เอาจริงมันเป็นการเล่นเกจที่โคตรดีเลยอะสำหรับน้อง JENA นะ ดีกว่าที่คิดเยอะเลยครับหลังจากลองใช้จริง แถมทีมเราเนี่ยมีกิเลนสามารถถอนตั้งท่าได้ด้วยนะคือครบเครื่องมาก แต่แค่กลัวว่าจะโดนบัน <laughs> ปิวก่อนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อดทนไว้ roxy เฮ้ยตายไปเนี่ย ได้อยู่ครับได้อยู่ อย่ามีอีกรอบ เฮ้ย เดี๋ยวแน่ เดี๋ยวแรงจัด โอ้โหอันนี้หยาบเลยอันนี้หยาบ เดียเน่ขั้น3มาเฉย ก็โอ้โหหยาบเพื่อนๆหยาบเลยอ่ะอันเนี้ยทำนึงนะ โอ้ขยับนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวลดเกรดไว้
一回遊んでみる？はあ？
โอ้โห แล้วการ์ดกิเลนไม่มาเบิ้ลให้ผมเลยนะอันนี้คือหยาบมาก
面倒かけないでよね。
これはどう？
ก็มาครับรอบนี้เนี่ยผมไม่ตีนะเพราะว่าถ้าตีเข้าไปเนี่ย ผมว่าไปเพิ่ม damage นะครับใช่เรื่องนะเดี๋ยวผม buff นะครับแล้วก็ขยับไปแล้วกัน โอเคคือถ้า ของกิเลนใหม่เบิ้ลอีกใบอ่ะจะดีมากเลย โอเคครับ คือถ้าเกรดกิเลนตันผมยังพอส่วนได้ไงนี่เกรดไม่ตันนะครับขาดหนึ่งอ่ะ โอเคต้องวัดหน่อยละช็อตนี้
これはどう？
ไม่เข้าหรอก <laughs> โคตรถึก มาวัดกันตรงนี้แหละเดียเน่ เบาได้เบา ไม่เข้าครับ ของจริงโคตรถึก มา เกรดเขาหมดแล้วด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวผมแบบนี้ครับ2
面倒かけないでよね。
ไปตีลดเกรดเดียเน่หน่อย โอ้โหจริงพลาดอ่ะ <laughs> ผมไม่น่ารวมแบบนี้เลยว่ะ คือการกิเลนมันหายไง
これは防げまい。
โอ้โหโดนลดเกรดแน่นอนอ่ะโดนลดเกรดแน่ๆ เฮ้ยไม่โดนผมว่าได้อยู่มีโอกาส comeback เข้าทางผมแล้วมา เพื่อนๆ เอาหน่อยครับ นี่เลยเจาะกันเลย ถอนตั้งท่าอันติ ต้องตายดิ ตายไหมกิเลน บินไหม โอเค <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้โหบอกเลยเพื่อนๆ
参る。
ความถึกที่ของจริงน้อง JENA ยอมไหม ตัดสินใจนาน <laughs> เขาตัดสินใจนานมาก เรียบร้อย <laughs> ขอบคุณครับ
真の勝利とは言えん。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆสำหรับทีมเผ่าไม่ระบุเร่งเกตไม่ตายนะครับผมบอกเลยว่า JENA เพื่อนๆของดีจริงนะครับยิ่งถ้าใครเปิดทั้งกิเลแล้วก็ roxy ulti level สูงมานะครับเพื่อนๆลองเอาคอมนี้ไปเล่นดูนะเปิดหลังเนี่ยก็บ่อยันครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกด Like Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒され。